สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นอกจากทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะ มื้อนี้แอดมินกะนำแนวทางมาแบ่งปันเช่นเคย มีหวยลาวพัฒนานิเคอีเช้าบ่ายฮานอยมัดรวมเนาะหุ้น ดาวโจนส์แล้วก็มัดรวมสี่ลาว แต่ก่อนที่จะรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางมีเขามีหลุดเนาะเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง แต่ก่อนอื่นเรากลับมาเบิ่งแนวทาง นิเคเนาะของวันที่หกเนาะวันที่หก เดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นิเคอี ให้เด่นที่เก้ากับเจ็ดวิ่งรูดตัวเจาะมีเก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าเก้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดเนาะตัวเน้นมีเก้าสอง เก้าเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดส่วนเลขตารางมีสองมีห้ามีหนึ่งมีหกถ้ามักถ้าชอบก็จดได้แคปได้เลยจ้า ต่อด้วยหวยลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒนาวันที่หก ให้ตัวเด่นที่สี่กับสอง สี่สองวิ่งรูดตัวจอมีสองศูนย์ สองห้า สองสาม สองเจ็ด สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ดเนาะ เลขตัวเจาะก็จะมีสองศูนย์ สองสาม สี่ศูนย์ สี่สามเลขตารางมีสามมีห้ามีศูนย์มีเจ็ดเนาะ ตัวมักตัวชอบก็จดได้แคปได้จ้า ตามต่อมัดรวมสี่ลาว มัดรวมสี่ลาวเนาะมีลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี สตาร์ วี ไอ พี สามัคคี วี ไอ พี ถ้ามีตัวมักตัวชอบค่อยตามเนาะจ้ะมักรอบใดตามรอบนั้นเนาะให้เด่นที่เก้าห้าวิ่งรูดตัวเจาะเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปด ส่วนเลขตารางสี่ สอง แปด สาม ถ้ามีตัวมักตัวชอบค่ะมีข้อพิจารณาเอาเนาะจ้ะจดได้แคปได้จ้า ต่อด้วยฮานอยมัดรวม ฮานอยมัดรวมเขากะเอาไปเป็นแนวทางไหนตั้งแต่เฉพาะกิจเนาะเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี ตัวเด่นให้เด่นศูนย์กับเจ็ดวิ่งรูดตัวจอมีศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้าเนาะเลขตารางมีแปดมีเก้ามีสี่มีสาม ตัวเน้นก็จะเน้นศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด แปด จดได้แคปได้จ้าฮานอยมัดรวมสี่น้อย ต่อด้วยหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี ปกติเนาะให้เด่นที่สาม อันนี้แอดมินเขียนผิดเนาะถ้าเป็นวันจันทร์ ต้องมีปกติด้วย ตัวเด่นตัวเด่นเนาะให้เด่นที่สามสอง วิ่งรูดตัวจอมีสามหนึ่งสามสามสามสี่สามเก้า สองหนึ่งสองสามสองสี่สองเก้า ตัวเลขตารางก็จะมีหนึ่งมีเก้ามีสี่มีห้า ตัวเน้นมีสามหนึ่งสามสี่สองหนึ่งสองสี่เนาะ ถ้ามีตัวมักตัวชอบก็จดได้แคปได้เลยจ้า วันนี้เราก็จะมี ห้าแนวทางหุ้นดาวโจนส์ฮานอยมัดรวมเนาะแล้วก็มัดรวมสี่ลาว หวยลาวพัฒนา นิเค สำหรับแนวทางวันที่หกอ่ะให้มีโชคมีลาภนะจ๊ะลำลำรวยๆปังๆกันทุกๆคนนะจ๊ะจดได้แคปได้เนาะมักรอบใดกะเลื่อนเบิ่งเอาเนาะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะขอให้รวยๆปังๆมีโชคมีลาภกันทุกๆคนจ้าสวัสดีค่ะ